สวัสดีครับผมพี่น้องแฟนเพจที่คิดฮอดคิดถึงสุผู้สุคนครับผมวันนี้หมอลำบอยมาขายหมากลำไยเมื่อวานขายเคฟพี่น้องหมุนเอาจนว่าวินคนซื้อว่าสันพี่น้องเมื่อนี้ก็เลยผันโตมาขายหมากลำไยเมื่อวานขายเคฟหมุนวินครับโพดพี่น้องสั่งหลายครับผมหมุนโยสันจนวินมื้อนี้ก็เลยขายหมากลำไยพี่น้องนี่สั่งมานี่เต็มกระต้านี่เต็มกระซ่านี่พี่น้องนี่ตามือเช้านี่เต็มกระซ่าเลยนี่กล้องให้พี่น้องเพิ่นเห็นนะ นี่ตามือเช้านี่เต็มไปเลยพี่น้องตอนนี้ก็ยังเต็มอยู่คือเก่าล่ะบ่ทันมีผู้ซื้ออยู่ยังเต็มเอเล่อยู่3โล100 บาทโลละ35พี่น้อง
เขียว
เมื่อวานทักมาหาผมว่าหมอลำบอยจะเป็นพ่อค้าคือบ่ใส่แมสแต่งตัวแนวสั่นสิแต่งตัวให้พี่น้องสักวันจังสิขายนี่ข้าเจ้าสั่งไว้แล้ว3โล สิข้าเจ้าสั่งไว้แล้วผู้นี้3โลผู้นี้โลนึงสิเฮ็ดให้เพิ่นเอาแต่งตัวสักก่อนพี่น้อง เพื่อความปลอดภัย เพื่อความปลอดภัย นี่ต้องเฮ็ดมันถูก ลักษณะเพิ่นตัว
ทางนี้เป็นทางนี้
โอ้ปานแสดงละครให้คนเบิ่งเถอะเนาะคุณเนาะ
มีหอดเจียว
เอาปิ้นกล้องมาให้ตรงๆ นี่ ว่ามาคือพ่อค้าแม่ค้าขายอัน ของหยังเถอะเนาะบัดนี้ นี่คือละไปพี่น้องบัดนี้เตรียมตัว นี่สิให้ถูกต้องตามหลักอนามัยนี่ต้องเสร็จ รอสักครู่เด้อแม่ค้าลูกค้าเอ้ย รอสักครู่รอสักครู่ครับผม เอาแต่งตัวใส่ผ้าแมสผ้าหยังให้ดีๆพี่น้องให้มันโอ้ยจะเป็นเห็ดแห้งคักเนาะ จนว่าถือกตาไหมล่ะ ใส่กะใจแห้งบ่ขอบเหล็กมันถือกตาข่อยไหมล่ะเนาะ แต่งกะแต่งโพดแต่งโพดแต่งให้กะได สิเฮ็ดเอาดอก จนว่าดีดเหล็กดีดตาตบเนาะ คนเบิ่งดูขนาด ดังเสริมมาใหม่ๆเบิ่งดูเบิ่งดูจนว่าหลุบหมดพี่น้อง โอ้ ขอบเหล็กดีดตาข่อยเนาะแต่งกะแต่งโพดแต่งโพดเอาบัดนี้พี่น้องเบิ่งกล้องดีๆ3 โล 1 โลครับผม1 กิโลกรัมใส่ถุงบ่
ใกล้สิอิ่มแล้วล่ะ
เอา <laughs> อย่าเป้าอย่าเป้าพี่น้องข้าเจ้าสั่งผม 1โล
พ่อจะบอกอะไรก็สิเศร้าเอาแล้วล่ะ
1 กิโลกรัมเซ็กให้เพิ่นเบิ่งน้ำเซ็กให้เพิ่นเบิ่งน้ำ
ข่อยโลนึงเด้อ
ได้บ่ได้บ่1
กาย
ข่อยเอา
กิโลกาย
มาผุนอ่ะแถม
โลนึง
มันกายมันกายเดี๋ยวขออนุญาตเอาออกเด้อ
ไปเลยกายกระแถมไปเลย
มันกาย1 กิโล พี่น้องอยากได้3 กิโล100 บาทครับผม3 กิโล100 บาทอันนี้เท่าไหร่นี่เท่าไหร่นี่
บ่พอ 8 ขีด
เบิ่งกล้องกล้องกล้องใช้กล้องให้เพิ่นเห็นน้ำ
8ขีด 8ขีดนึงนี่
8 ขีด 8 ขีดจักบาทนี่8 ขีดแล้วนี่8 ขีดพ่อโลกไป
บ่ได้พ่อไม่ใส่อีกงามาใส่อีกงามาใส่อีก
ใช่อีก เพราะว่าท่านพ่อโลด
บ่
เอา1 กิโลไป
1 กิโลแล้ว1 กิโลแล้ว1 กิโลแล้วแถมเพิ่นไปบัดนี้ขีดนึงแถมเพิ่นไป้โอ้
1 กิโลโอ ยได้คักได้แน่เบิ่งดู35
ย
บาทได้หอดงาสดๆเลยครับนี่ได้งาพร้อมได้ใบพร้อมสดๆร้อนๆครับ100 บาท3 กิโล100 บาท
ไปบ้าเอาได้ป่ะนี่
โล
มันคือมีตั้งงาแท้
เอางากะงามันแม่นี่แม่ สดๆ แม่ เขาก็ต้องมีงา มีใบก็ธรรมดา สิไปเอาแตะหน่วยจังได๋ก็ลุกขึ้นตัวเนาะ
มันก็สด